สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube แต่หมอลำใจเกินร้อยนะครับผม อ่าหลังจากที่ <coughs> เตลาเสร็จบอสกับฝ่าวเดินทางนะครับผม บอสเลิกเอ่อ ฝ่าวเดินทางเพื่อที่ไปอ่านครพนมนะครับมื้อนี้มีมินิคอนเสิร์ตอยู่นครพนมนะครับผม มีมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่นครพนมนะครับ ต้องฟ้าวไปนะครับผม คือเอ่อเอาแดนเซอร์ไปแปดคนนะครับผม แดนเซอร์หญิงทั้งหมดนะครับ เต้ยก็เลยต้องฟ้าวมาเก็บของ <coughs> นะครับ แต่ขบวนอ่าของใจเกินร้อยที่ไม่ได้ไปมินิก็คือก็คือไปอ่า ขอนแก่นนะครับผม ไปขอนแก่นนะครับ เก็บของนะครับ เก็บของของหัวหน้านะครับผม เก็บของเข้าที่ เข้าที่นะครับผม เก็บของเข้าที่ ที่นะครับโอ้เสือบ่เศร้า <coughs> นี่แหละครับวิธีการเก็บ ต้องเอาลงจากฮาวนี่เด้อครับพี่น้อง เมื่อสั่นฮาวมันสิหัก <coughs> อย่าฮาวมันหัก นี่แหละครับเตยลาเสร็จแล้วตาก็ต้องมาเก็บจังซี่นะครับ เก็บอย่างนี้ทุกวันนะครับ อันนี้ของงานญาติอัตชัยนะครับ ซอ หน่อยพี่น้อง อันนี้อะไร โอ้ โอ้ย ตกเลย เรียบร้อยนะครับ เก็บมึงนี้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เก็บโต๊ะเครื่องสำอางนะครับผม เก็บโต๊ะเครื่องสำอางนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube ต้อมหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับ